ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง1 มีนาคม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไปชมกันเลยใบนี้ก็เป็นแนวทาง รัชนกสิบล่าง เบ่งปัน8ตัวเดียว เบ่งปัน8ตัวเดียว จับคู่ 8 1 8 2 8 1และก็8 2นะ แบ่งปัน2คู่นะท่านแบ่งปัน2คู่ ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณมากจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ X Joy แบ่งปันแนวทางเด่นล่าง1 กับ 2จับคู่ 2 1 2 2 3 1 3 2 4 1 4 2 5 1 5 2เน้น2 1 3 1 4 1 X Joy เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทาง ชุมแพ หลายสูตร ท่านชุมแพแบ่งปันหลายสูตร จับคู่ 52 53 72 73การ42 41 51 71ก็เป็นแนวทาง ชุมแพ รวมชุด2ตัว ล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ ครบ10หน่วยล่าง ราศีกรกฎ ก็แบ่งปัน 57 89 01 34 57 89 01 34 ขาด 6 กับ 2 ขาด 6 กับ 2 แนวทางครบล่าง 2 ตัวท่านผู้ชมก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางชุด 3 ตัวท่านผู้ชม อดีตผ่านนะ09 79 00 77แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน83 93 03 83 93 03นะ แบ่งปัน4ชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้นันฟ้าน้อยใจเกินร้อย แบ่งปันแนวทางบน5 กับ 2 7 4 7 8 7 2 7 3 3 7 2 3 7 4 4 7 2 7 5 2 8 7 2ท่านนันฟ้า ใจเกินร้อยแบ่งปัน ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ท่านนี้ก็แบ่งปัน AUU แบ่งปัน คู่ล่าง 36 37 38 67 68 78นะ แบ่งปัน6ชุดนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับผมเดอะโบท แบ่งปันวิ่ง0และก็คู่03 05 07 305 307เดอะโบทก็แบ่งปันให้พิจารณา อีกหนึ่งแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ หนุ่มตาคลีอีกหนึ่งแนวทางแบ่งปัน9ตัวเดียวนะแบ่งปัน9ตัวเดียววิ่ง9ตัวเดียว039 093 309 390 903 930 990 993 995 997นะชุดรอง489 597 905นะ หนุ่มตาคลีนะเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้หลัก10ล่าง แบ่งปันตัวเดียว3นะแบ่งปันตัวเดียว3อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3ตัวเดียวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้ก็เป็นแนวทางชุด3ตัว อดีตที่ผ่านมาจับชุดผ่าน863 209 779 700 377นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันที่580ซูมก่อนนะ580และก็906และก็014นะท่าน ก็แบ่งปัน3สูตรนะ รวมชุด3ตัวไปต่อกันเลยใบนี้ แนวทางครบล่าง แบ่งปันแบบ6ตัวเพนๆเนาะ ต้านเพน แนวทางใหม่นี้ครับ1 2 3 5 6 7 1 2 3 5 6 7นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม กลมเกนุษ ท่านผู้ชมกลมเกนุษนะ แบ่งปัน438 38 43 48เนาะ กลมเกนุษเจ้าของข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ ไม่ได้ก็เป็นแนวทางดั่งเม็กไซ แนวทางชนหลัก10แนวทางชนหลัก10 3สูตรนะ สูตรละ3สูตรละ7ตัว อดีตผ่านนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน 09 ชน0 ชน9ชน0นะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน09ชน0อดีตที่แล้วผ่าน7นะ อดีตที่แล้ว0 3 4 5 6 7นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน0 9 0ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมใบนี้ก็ คัดคู่2ตัว10หน่วยบน X Pen นะแล้วก็ อีกท่านหนึ่ง คัดแล้วเหลือ คัดแล้วเหลือ26 27 28 46 47 48 53 56 57 58 51 96 97 98 06 07 08นะท่านผู้ชมนะ10หน่วยโบนท่านผู้ชมขอบคุณอย่างมากจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็ชุด โต๊ดคัดพิเศษนะท่านนภัสแจ่มจรัสศรี ก็เคปหน้าจอนะท่าน205 208นะท่านก็ไล่ไปเนาะ4 8 4 9 5 6 6 5 8 6 5 9 5 7 8 7 5 9 8 5 9 7 6 8 7 6 9นะ ก็แบ่งปันหลายชุดให้พิจารณา ชุดคัดพิเศษนะ ต่อไป XJ วิ่งล่างตัวเดียวโทษทีวิ่งล่าง2ตัว1 2แบ่งปัน1กับ2นะแบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย X ถา แบ่งปันวิ่ง8ตัวเดียว คู่8 1 5 1 8 5 5 2 8 2 8 8วิน1 8 8 5 2เนาะ X ถาเจ้าของแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับผม ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม